โนสนใครจะเบื่อกระแตอาร์สยามฟาดบิกินี่อีกหนึ่งกรุบเผ็ดร้อนซ่อนระเบิด เป็นอีกหนึ่งตัวมัมในวงการบันเทิงที่ชาวเน็ตยกให้เป็นควีนบิกินี่สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวกระแตอาร์สยาม ที่ล่าสุดเจ้าตัวขอเบรกจากงานไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจซะหน่อย และแน่นอนไปทั้งทีเจ้าตัวก็ออกมาปล่อยความร้อนแรงเอาใจแฟนคลับหนุ่มๆด้วยการปล่อยรูปบิกินี่แบบรัวๆ ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตต้องร้องโอ้แม่เจ้า เมื่อสาวกระแตนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วสีดำอวดเรือนร่างสุดเป๊ะหน้าท้องแบนราบ ซิกแพคเบาๆ อก เอว สะโพก เรียกว่าเด็ดขั้นสุด ก้นกลมเด้งหน้าตี บอกได้คำเดียวว่าแซ่บสะท้านแดดสุดๆไปเลยค่ะ